ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ Nirvana Memorial Park บ้านบึงชลบุรีนะครับ
โหทุกคนครับ เข้ามาจากซุ้มประตูนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ต้นไม้สองข้างทางทำให้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย
เดินเข้ามาจากซุ้มประตูนะครับ ทางด้านขวานะครับ ก็จะพบกับโซนแรกก็คือโซนเกรสนะครับสำหรับพี่น้องชาวคริสเตียนนะครับ โซนนี้ครับก็คือจะขายแต่ละแปลงนะครับ ขายเรียงกันไปนะครับ จะใช้งานได้หนึ่งท่านนะครับ ขนาดพื้นที่คือ แปดจุดหนึ่ง ตารางเมตร เป็นความยาวนะครับ คือ สี่จุดห้า และความกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ราคานะอยู่ที่มาจปัจจุบันคือปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เป็นราคาที่คือจ่ายครั้งเดียวแล้วก็ดูแลให้ตลอดไปเลยนะครับ ไม่มีค่ารายปีนะครับผม ถัดจากโซนเกรสมานะครับ บริเวณเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นโซน D-Dock นะครับผม โซนนี้ก็ครับก็คือสำหรับบุคคลทั่วไปได้เลยครับ ก็จะเป็นการขายเรียงกันไปเช่นกันนะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นโซนแบบสำเร็จรูปนะครับ ตรงนี้คือจะมีทั้งแบบเดี่ยวและแบบคู่นะครับ ตรงนี้เราจะดูแบบเดี่ยวก่อนนะครับ แบบเดี่ยวนี้คือขนาดเท่ากับโซนเกรสเลยก็คือ แปดจุดหนึ่ง ตารางเมตรนะครับ ราคาก็เท่ากันเลยอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ยังอยู่กันที่โซน D-Dock อยู่นะครับ ตรงนี้ครับ ด้านที่ผมชี้ไปอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นสำหรับแปลงคู่นะครับสำหรับสองท่าน แต่ว่าจะใช้งานท่านเดียวก็ได้นะครับ อย่างลูกค้าผมเนี่ยใช้งานแค่หนึ่งท่าน แต่ว่าลูกค้าซื้อไว้สองอ่าแบบแปลงคู่เลยนะครับ เพราะว่าอยากได้พื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดสอง ตารางเมตรนะครับ ขนาดนะครับก็คือกว้าง สามจุดหก ยาว สี่จุดห้า เมตรนะครับ โดยที่ราคาทั้งหมดอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น กว่าบาทนะครับ ราคานี้คือจะจ่ายครั้งเดียวแล้วก็จะดูแลตลอดไปไม่มีค่ารายปีนะครับ ที่พิเศษกว่าที่อื่นนะครับ ก็คือโครงการนี้เนี่ยมีดินห้าสีนะครับ ก็คือครบทั้งห้าธาตุเลย ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีแซกีเสริมดวงตัวเอง หรือว่าเป็นการซื้อสุสานไว้ล่วงหน้านะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่ที่ดีดินดีนะครับ ครบทั้งห้าธาตุก็จะช่วยส่งเสริมนะครับ ให้กับตัวเองแล้วก็ลูกหลานให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนะครับ ทั้งห้าธาตุก็จะประกอบไปด้วยนะครับ สีเขียวนะครับธาตุไม้ สีแดงนะครับธาตุไฟ สีเหลืองน้ำตาลธาตุดิน สีขาวแวววาวธาตุทอง และสีดำหรือเทาเข้มก็คือธาตุน้ำนั่นเองนะครับ ครบทั้งห้าธาตุนะครับ องค์ประกอบทั้งหมด ตอนนี้เราอยู่กันที่โซน A นะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ขายดีที่สุดของโครงการ Nirvana Memorial Park เลยนะครับ โซนนี้ครับผมด้านซ้ายและขวาของผมทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแปลงนะครับสำหรับสองท่านนะครับ คือสามารถใช้งานได้ตั้งแต่หนึ่งท่านถึงสองท่านนะครับ ขนาดอยู่ที่ สี่ เมตรคูณหก เมตรนะครับ คือตั้งแต่กำแพงจนถึงทางเดินเลยนะครับ รวมแล้วเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ราคาที่ดินนะครับจะมีตั้งแต่ สี่แสนกว่าจนถึง ห้าแสนกว่านะครับ ยังไม่รวมค่าก่อสร้างนะครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะครับ และพอรวมค่าก่อสร้างแล้วนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด แปดแสนเก้า ถึงประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ ซึ่งโซน A ตรงนี้สำหรับ สอง ท่านเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด แปลงนะครับ ยังไงลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมาเลือกเลขเลือกตำแหน่งได้เลยนะครับ ทุกๆแปลงเนี่ยจะลงท้ายด้วยเลข แปด นะครับ บ้านเลขที่แต่ละหลังนะครับ สามารถเลือกตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับ สามารถมาดู layout อีกทีหนึ่งว่าแปลงไหนนะที่ยังว่างอยู่นะครับ ถัดจากโซน A นะครับ แบบ สอง ท่านก็จะมาเป็นโซน Imperial นะครับ แบบ Family นะครับ แบบครอบครัวนั่นเองคือสำหรับ หนึ่ง ท่าน หรือว่าใช้งานได้สูงสุดถึง แปด ท่านเลยนะครับ โดยที่ลูกค้าเนี่ยสามารถแจ้งเราก่อนว่าจะใช้งานกี่ท่านนะครับ เราก็จะขุดหลุมให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งแบบแซกีเสริมดวงตัวเอง หรือว่าสำหรับซื้อล่วงหน้าให้กับบรรพบุรุษนะครับ โดยที่ขนาดที่ดินนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบหก ตารางเมตร แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตรนะครับ โดยที่ราคาที่ดินจะอยู่ที่นะครับ สอง ล้านบวกลบนะครับ ยังไม่รวมค่าก่อสร้างนะครับ เพราะว่าค่าก่อสร้างเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ มีทั้งหมด สิบ กว่าแบบให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดราคารวมทั้งหมดแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด ล้านนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกดูแล้วก็เลือกชมได้เลยนะครับ สามารถที่จะดาวน์นะครับที่ดินไว้ก่อนได้ถ้าเกิดยังไม่ใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้งานแล้วก็คือมาจ่ายให้ครบนะครับ ถึงจะใช้งานได้นั่นเองนะครับ เราอยู่กันที่แถวบนสุดนะครับ สองแถวบนสุดก็คือโซน Imperial ก็คือ Super Family นะครับ เรียกว่าเป็นแบบครอบครัวพิเศษนะครับ ใช้งานได้ตั้งแต่ หนึ่ง ท่านไปจนถึงสูงสุดก็คือ สามสิบสอง ท่านเลยนะครับ โดยที่ขนาดพื้นที่นะครับอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร แล้วก็ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับ เรียกว่าตีว่าประมาณ หนึ่ง งานได้เลยนะครับ อยู่ที่ สอง แถวบนสุดนะครับ โดยที่แถวบนสุดนะครับคือจะสร้างด้วยความสูงไม่จำกัดเลยนะครับ โดยราคาที่ดินอย่างเดียวอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบวกลบนะครับ อาจจะ สิบ ล้าน สิบเอ็ด ล้าน สิบสอง ล้าน อยู่ที่ตำแหน่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็พอรวมกับค่าก่อสร้างแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ อยู่ที่แบบก่อสร้างที่ลูกค้าเลือกนะครับ เพราะว่า ชั้นบนสุดนี่นะครับ ก็สามารถที่จะดีไซน์ได้เลยว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ บางคนนะครับก็ต้องการแบบญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมี อ่าที่สร้างออกมาแล้วนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยต้องการแบบพูลวิลล่านะครับ มีน้ำไหลผ่านอยู่ในแปลงก็มี สร้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าบางแปลงนะครับ เป็นแบบว่า อ่าดาราภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีแบบฟิล์มภาพยนตร์ได้เลยนะครับ สามารถเลือกตำแหน่งหรือว่าเลือกแบบก่อสร้างที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับเราอยู่กันที่โซนนะครับแซกีเต่ามังกรนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือจะเป็นเต่ามังกรเสริมดวงทั้งหมดเลยนะครับมีอยู่นะครับ สองพัน กว่าตัวนะครับ ใช้สำหรับนะครับเสริมดวงเพียงอย่างเดียวนะครับ จะไม่ได้เอามาเก็บอัฐินะครับ จะใช้เสริมดวงตอนที่มีชีวิตอยู่เพียงอย่างเดียวนะครับคำว่านะครับแซกีนะครับก็คือสามารถทำได้ทั้งสองแบบก็คือแบบ ที่เรียกว่าเต่ามังกรแบบนี้ครับหรือว่าแบบแปลงฝังก็ได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยเอา ดี เอ็น เอ ของเรานะครับ ก็คือเล็บมือเล็บเท้านะครับ หรือว่า เสื้อชุ่มเหงื่อหรือว่าเส้นผมเรานะครับ ลงมานะครับใน โถเต่ามังกรนะแล้วก็ลงมาในฝังลงมาในดิน แล้วก็ใต้ตัวเต่าตัวนี้นะครับ เป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งที่มีมาเป็นพันกว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยฮ่องเต้นะครับ ซึ่งเรียกว่าการทำแซกีเนี่ยเป็นความลับนะครับของนักธุรกิจหรือว่าเจ้าสัวนะครับ หลายๆคนนะครับก็คือทำด้วยเต่ามังกรก่อนนะครับ แบบเล็กๆนี้ก่อน แล้วก็อาจจะค่อยขยับขยายเป็นแบบแปลงฝังก็ได้ หรือว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยอยากจะได้ผลลัพธ์ นะครับ ก็คืออาจจะเป็นแบบแปลงฝังไปเลยก็ได้นะครับ ราคาของนะครับแซกีเต่ามังกรเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งยังไม่รวมค่าทำพิธีแล้วก็ของไหว้นะครับ ซึ่งราคานี้เป็นราคาแบบตลอดชีพเลยนะครับ เราก็จะดูแลให้ตลอดยาวๆเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะมาเลือกตำแหน่งนะ หรือว่าจะมาให้สินแสของเราเนี่ยประสานในการที่จะเลือกตำแหน่งที่ถูกต้องเหมาะสมกับดวงของเราได้นะครับ เราอยู่กันที่โซน B นะครับ แปลงฝังแบบสำเร็จรูปนะครับ ที่ใช้งานได้ตั้งแต่หนึ่งท่านถึงสองท่านนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเขาจะขุดหลุมมีการขุดหลุมมาแล้วสองหลุมนะครับ เป็นแบบสำเร็จรูป ขนาดอยู่ที่นะครับ กว้าง สี่ เมตร ยาว ห้าจุดห้า เมตรนะครับ ตั้งแต่กำแพงไปจนถึงทางเดินนี่เลยนะครับ โดยที่ราคาจะอยู่ที่นะครับมีสองราคานะครับ ก็คือ หกแสนแปดพัน กว่าบาท และก็ หกแสนสี่หมื่น กว่าบาท เป็นแบบราคาแบบวางแผนล่วงหน้านะครับ ลูกค้าสามารถที่จะมาเลือกตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับ ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า แปลงนะครับสำหรับโซนนี้ เรามาดูเรื่องของทิศทางของทางสุสานนะครับ จากแปลงฝังก็คือจะหันไปทางทิศเดียวกันหมดก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็จะหลังเนี่ยจะพิงทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเรียกว่าเป็นทิศเฉียงเนี่ยจะเข้าได้กับทุกคนนะครับ อ่า เรียกว่าจะไม่ชงกับใครเลยใช้ได้หมดทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ทางสินแสเนี่ยเขาจะมาดูที่ป้ายของเราอีกทีหนึ่งครับเขาจะใช้การบิดป้ายบิดองศา เพื่อให้เข้ากับดวงของเราอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับที่นี่ก็จะถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย จะมีทั้งสี่สัตว์เทพนะครับ ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเสือขาวนะครับ มังกรเขียว นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นเต่าดำแล้วก็ด้านหน้าเป็นน้ำนะครับ จะมีเนินมารับเป็นตำแหน่งหงแดงนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ อาคารเก็บอัฐิของที่นี่นะครับผม อ่าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับสีทองแล้วก็สีแดงซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับก็จะแตกต่างกับที่อื่นนะครับจะไม่มีความน่ากลัวเลยนะครับซึ่งจะเปิดออกมาแล้วค่อยจะเป็นรูปผู้วายชนนะครับจะมีทั้งช่องเดี่ยวแล้วก็ช่องคู่นะครับช่องเดี่ยวใช้งานได้หนึ่งท่านราคาตั้งแต่นะครับ สามหมื่น กว่าบาทไปจนถึง หกหมื่น กว่าบาทนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งของแต่ละชั้นนะครับแล้วก็ช่องคู่นะครับใช้งานได้สองท่านโดยมากก็จะเป็นสามีและภรรยานะครับ ซึ่งราคาตั้งแต่นะครับ หกหมื่น กว่าบาทไปจนถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับก็จะมีทั้งฝั่งที่หันหน้าหาน้ำนะครับราคาจะสูงกว่านะครับ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยก็คือจากความหมายดีครับเหมือนกับว่าเราเนี่ยมองออกไปนะครับเห็นโอกาสเห็นเงินเห็นเงินเห็นทองเห็นน้ำตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะดาวไว้ก่อนแล้วก็ผ่อนไว้ก่อนได้นะครับผ่อนได้สูงสุดก็คือยี่สิบสี่งวดนะครับ สามารถที่จะมาเลือกตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับผมสำหรับการวางแผนล่วงหน้านะครับมาเลือกดูแล้วก็เลือกชมกันได้นะครับ